ฟังแล้วห้ามอมยิ้มนะ ยิ้มออกมาเลย หรือจะหัวเราะดังๆก็ได้ สุภาษิตสมัยนี้ รู้อะไรไม่สู้ รู้จาก เฟซบุ๊ก ยามศึกเรารบ ยามสงบเราแชท สุราคือยาพิษ เติมโซดาสักนิดเพื่อลดพิษของสุรา เวรย่อมระงับด้วยการออกเวร กระบี่ไม่ได้อยู่ที่ใจ แต่อยู่ไม่ไกลจากพังงา แพ้เป็นพระ ณยะเป็นตุ๊ด เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ แต่ไอเสือสิบเอ็ดตัวน่ะมันอยู่ในซองกันได้ ชาติเสือต้องไว้ลาย ชาติชายต้องไว้พุง คบคนให้ดูหน้า ซื้อผ้าต้องไปพาหุรัต ตอนนี้ถ้ามีทองท่วมหัว ไม่ต้องมีผัวก็ได้ น้ำลดตอผุด กางเกงหลุดตอโผล่ รำไม่ดี ไปเป็นโคโยตี้ดีกว่า รู้อะไรไม่สู้ รู้ น้ำร้อนปลาเป็น น้ำเย็นกูไม่อาบ ขนาดปลายังแข็งตาย <laughs> น้ำท่วมทุ่งไปรับถุงยังชีพ ไม่เห็นโลงศพเพราะไปผิดศาลา ไม่เห็นน้ำยา ไม่ได้สั่งขนมจีน ทำบุญคุณต้องทดแทน ติดไฟแนนซ์ต้องชำระนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ เย้เฮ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 ้